สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ชีวิตล่าสุดกุญแจซอลหลังตัดขาดบุพการี ขอเลือกอยู่กับสามี ต้องบอกเลยว่าถูกพูดถึงกันทั่วบ้านทั่วเมืองเมื่อนางเอกดังอย่างกุญแจซอล ป่านทอทอง นางเอกสาวลูกของนักแสดงชื่อดังหนึ่งนึกคิดบุญทองได้หนีออกจากบ้าน โดยไม่ติดต่อกลับมาบ้านนานถึง 9 เดือน โดยในเวลาต่อมากุญแจซอลได้สร้างครอบครัวกับสามีกัปตันนัทและปัจจุบันมีลูกด้วยกัน 3 คน คือน้องเทคออฟ น้องรันเวย์ น้องเบิร์ธเดย์ ต้องบอกเลยว่าล่าสุด กุญแจซอล ป่านทอทอง อดีตนางเอกก็ได้เลิกปล่อยตัว อวดลุคใหม่หลังเป็นคุณแม่ลูกสาม สวยจนจำไม่ได้ จนน่าจะกลับเข้าวงการบันเทิง ซึ่งเธอนั้นก็ได้โพสต์ภาพล่าสุด พร้อมแคปชั่นระบุว่า ทักครับงานนี้เธอจะสวยขึ้นขนาดไหนไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ ล่าสุดวันนี้เราจะพาทุกท่านไปเปิดชีวิตคุณแม่ลูกสามของกุญแจซอล ขอสร้างครอบครัวของตัวเองหลังตัดขาดพ่อแม่บุพการี โดยงานนี้เธอก็ได้โพสต์ภาพครอบครัวพร้อมหน้า 5 คนเป็นครั้งแรก และได้ระบุข้อความว่าวันนี้ฟินมากได้ออกจากบ้าน ไปทานของอร่อย อย่าสั่งอาหารตอนหิว แต่ไม่ทันแล้ว อิ่มแล้วไปนอนได้ วันนี้ลูกๆทานกันเยอะมากสงสัยเบื่ออาหารแม่แล้ว ขอบคุณข้อมูลข่าวจาก My World Press ค่ะ